พอไปทำงานก็ไม่ได้เดินเที่ยวขี้เกียจเดินไม่รู้เดินอะไรเหมือนกัน
อืม เบาเบาเสียงนี่หน่อยได้ป่ะ อืม ไม่ครับ อันนี้สะพานเขาเรียกสะพานอะไรนะ
นี่สะพานพระรามเก้า
เหรอ
แต่ข้างๆนี่ ไม่แน่ยังไม่แน่ใจว่าเปิดไม่รู้สะพานอะไรชื่อสะพานอะไร แต่นี่สะพานพระรามเก้า
ไปจนลืมหมดเนาะกู <laughs> ฮะ ลืมชื่อหมด เออยังไม่ได้เปิดใช้อ่ะฝั่งนู้น
ยังครับมันเป็นมอเตอร์เวย์มันไม่มอเตอร์เวย์มันขึ้นทางด่วนอ่ะ
อ๋อ
ช่วงหนึ่ง มอเตอร์เวย์มันต้องรอเปิดมันขึ้นไปข้างในนี้ แล้วคงจะเชื่อมกันสักที่หนึ่ง ยังไม่เปิดแต่สะพานเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็มี ต้นปีมั้งก็ที่เขาเปิดสะพานให้คนขึ้นมา
อันนี้ธงชาตินะธงชาติที่ใหญ่ที่สุดใช่ป่ะเนี่ย
เดินเล่น ธนาคารกสิกร
เนี่ยนะ
ตึกกสิกรที่ตึกริมสูงๆนั่นนะ
อืม คนไอ้ข้างบนไม่มีมันมีแล้วใช่ป่ะ
อะไรนะ
เมื่อก่อนข้างบนไม่มีมันมีแล้วใช่ป่ะ
ยังไม่มี
โอ้โห อืม อันนี้ มันเชื่อมต่อกับพระรามเก้าใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่
สะพานพระรามเก้าแต่ถนนนะไม่ใช่พระรามเก้าพระรามเก้าอีกที่หนึ่ง
เออ อ๋อ อ๋
สะพานอันนี้มันสะพานพระรามเก้า
อ
เนี่ยมันทางด่วนเนี่ยเดี๋ยวก็ลงพระรามสอง
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้โทรไปหาแม่เบนซ์มันเลยไม่ไหวร้อนไม่อยากโทรไปหาใคร <laughs> ร้อนจริงๆลงไปข้างล่างเขายังบอกเอ้ายังจะคิดว่ากลับไปแล้วกลับที่นะฉันร้อน ทำไมกระโตกกระตากเลยเนาะบอกว่า มีอะไรก็กินไอ้นั่นน่ะซื้อหมูซื้ออะไรไปทิ้งเอาไว้ไง
อืม
ยอมรับจริงๆฮะ
เค้กหมดยังครับ เค้กหมดยัง
หมดแล้ว เหลืออยู่หน่อยนึง
กำลังบอกว่าอร่อย
ฮะ
<laughs> อร่อยดี
ก็ว่าจะทำอีกอะมันยังมีนั่นอีกก็ว่าจะทำอีกแต่ว่า เอาแช่ห้องตู้เย็นแล้วมันแข็งนั่นไปเลย มันก็กินอร่อยไปอีกแบบนึง
อร่อยหนูก็กินแช่เย็น
อืม
อร่อย
มันก็แข็งไปอีกแบบนึง จะเบิร์ดมันเล่นไม่กินเลย
อืม
ที่จริงอ่ะวันเกิดมันอ่ะต้องทำให้มันแต่มันบอกว่าอย่าเพิ่งทำเลย ว่าจะไปทำบุญกันก็ไม่ได้ไป
อือหือ
เมื่อคื
ทำไมอ่ะ
นว่าจะไปทำบุญก็ นั่นก็ขี้เกียจเขาบอกขี้เกียจขี่รถว่า
อืม
จะไปทำบุญ
วัน
เนี่ยไปเถอะ
เพิ่งวันศุกร์นี่ใช่ไหม เจ็ดเมื่อวานใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาก่อนค่อยทำให้มัน เค้ก
วันนี้หนูก็จะว่าจะมีไปขอนแก่นอยู่ก็เดี๋ยวว่า
ก็ ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่
เดี๋ยวดูเวลาก่อนครับ
อืม
ก็จะต้องไปดูงานที่ขอนแก่นนั่นแหละ
อืม เออ ถ้าว่าไปขอนแก่นเราก็ไม่ไปอุตรดิตถ์ละ ขี้เกียจนั่งรถ
ฮะ
ขี้เกียจนั่งรถ
อืม
ไม่ถ้าไปขอนแก่นนะถ้าไปได้ไปเที่ยวขอนแก่นนะ
ครับ
ก็ไม่ไปอุตรดิตถ์อ่ะ
เพราะยังไงเดี๋ยวหนูก็ต้องไปดูงานที่ขอนแก่นนั่นแหละก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องดูวัน
อืม อืม ไปจังหวัดที่เราไม่เคยไปมั่ง
แล้วก็นั่นแหละแล้วก็ไป แวะไปถึงคำชะโนดหน่อยก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
อืม
ไม่อยากไปก็อยากพาไป
อืม โอ้โห มันมีเหล็กบนเนาะ
อืมก็เส้นนี้แหละที่พระรามสองอันนี้เราก็ตอนนี้เราไปไหว้พระวัดก็เส้นนี้แหละ
เหรอ
นี่ว่าของร่วงใส่รถไปบ่อยๆอ่ะก็เส้นนี้เหมือนกันนั่นแหละ
อืม เหรอ
อืม ก็ไม่เห็นเหรอ มันจะไม่ร่วงไงวะโอกาสร่วงมีสูง
อืม
อยู่บนหัวงั้น
ใช่ อืม คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองอะเนาะ คนที่ร่วงใส่ก็สงสาร อืม โอ้โหดูสะพานนะคะ เยอะเลย อันนี้เขาเรียกว่าสะพานพระรามสองใช่ป่ะ
ถนนพระรามสองครับ
ถนน อืม
ที่เบนซ์มันอยู่นี่แหละแถวนี้แหละ
อืม รู้จักบ้านมันนะป่ะ
ไม่เคยไป
มันแม่พ่อมันตอนนั้นพ่อมันบอกอยู่หลังบิ๊กซีหรืออะไรที่เรามากินไอ้สุกี้กัน
อือฮึ บิ๊กซีท่าข้ามก็อยู่ฝั่งนู้นไกลๆนะ แต่บ้านเนี่ยเราไม่เคยไป
ลืมเอายาดมให้นั่นมา ยาดมเจ้าเบิร์ดเขาซื้อให้กระปุก มันดี ดมแล้วชื่นใจ
ยี่ห้ออะไร
มันเป็นกระปุกแค่นี้
สีเขียวสีเขียวเหรอ่ะ
เออ เออ
ไม่น่าจะหงไทยเห็นตอนนี้กำลังดัง
อืม
ฝรั่งนักท่องเที่ยวชอบ
เออ
ซื้อกันแล้วก็ติด
เออเห็น
<laughs> มันเป็นส้มโอมือใช่ไหมเป็นยาดมสมุนไพรมันไม่ได้เป็นยาดมน้ำเหมือนพวกนี้ใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
ยังเป็นสมุนไพรอ่ะดมแล้วก็หอมพวกเนี้ย
อืม เนี่ยเห็นเจะเบิร์ดบอกว่าฝรั่งมันชอบดมว่าแม่ เจะเบิร์ดมันก็ซื้อมาให้อันหนึ่งแล้วก็มาของมันอันหนึ่ง
ฝรั่งชอบดมกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่เคยดมเหมือนกันยังไม่รู้กลิ่นยังไง เป็นพวกสมุนยามันเป็นพวกยาดมสมุนไพร
อืมน่าจะซื้อติดรถเอาไว้
ไม่ได้ดมเลย เติมน้ำมันก่อน
ก็ถ่ายแค่5 นาที10 นาที10 นาที อืม สะพานกลับรถ ที่จริงมันก็ไม่น่าร้อนนะ แต่มันก็ร้อนเออ
นี่เส้นนี้ยิ่งดีเนี่ยเราวิ่งอยู่ใต้ <laughs> ร่ม
อืม
พยายามวิ่งใต้ร่ม
อืม
จะได้ไม่ร้อน
ไม่ทัน โอ้ลงคลิปสั้นอ่ะมันดีหรือคลิป short อ่ะ
ไอ้เบิร์ดแก้ให้แล้วใช่ไหม สมัครแก้ให้แล้ว
เออสมัครให้แล้วมันแก้ให้แล้ว แต่ว่ารอพินว่าเงี้ย แม่ก็ไม่เข้าใจ น้องจอบก็โทรมาหาโทรคุยกันโอ้ยเป็นหลับตั้งหลายชั่วโมง
อืม
เขาก็บอกเขาอยู่แถวพระรามสองอยู่คอนโดแถวพระรามสองเพราะโรงงานนั่นเขาเอาให้ ญาติทำไปแล้วแต่ว่าเขามีหุ้นส่วนอยู่ในนั่นเราไม่ต้องลงไปทำอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
ให้ญาติทำแล้วตัวเองก็มีหุ้นส่วนอยู่ในนั่นมีชื่ออยู่ในหุ้นส่วนแล้วก็มีเงินเดือนกินอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
สองคนผัวเมียผัว30,000เมีย30,000แล้วก็มีหุ้นส่วนอยู่ในนั่น
อ่าฮะ อืม
เนี่ย ดีน้องจอบอ่ะ คุยกันแบบว่าอยู่ดึกๆดื่นๆเลยแหละว่าเมื่อก่อนแม่อยู่ฟินแลนด์ตอนที่แม่อยู่ฟินแลนด์อ่ะ ยายมาเที่ยวไทยมาหาผมนะคะผมเนี่ยนี่เขาก็จะพาแม่ไปอยู่เหมือนกันเดี๋ยว วันไหนนั่น ว่างๆเดี๋ยวโทรหากันเดี๋ยวยายนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินบอกโอ้โหยายก็นั่งไม่เป็นน้องจอบเอ้ยว่างี้ <laughs> อ้วนๆอย่างกับหน้าแบนๆอย่างกับพวกหนูเนี่ยแหละ
อ่า
เขาก็คนสุโขทัยเมื่อก่อนเขาก็แบบว่าเขาก็ บอกว่าเขาก็ นั่นแหละก็ปากกัดตีนถีบพยายามเรียนอย่างนี้ไงเรียนแล้วก็คือแบบว่าเป็นคนดีอ่ะไม่เกใช่ป่ะเรียนแล้วตอนนี้ก็
ครับ ไอซีนี่แหละ
ได้ทำงานดี